สวัสดีค่ะทุกคนแม่ตู้มาย่างเล่นในเมืองนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ แล้วก็ มื้อนี้แม่ตู้มาหาหมอ มา control ผลเลือดนะคะ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงแม่ตู้มันน้อยจากผลจากการที่เสียเลือดงวดก่อนนี่นะคะแม่ตู้ก็เลยมาย่าง ระเหยลอยชายแล้ว จักพักย่างออกกำลังจักหน่อยแม่ตู้จั่งสิเข้าไปร้านนะคะ ไปปัดกวาดเช็ดถูอิหยังของเราไปเรื่อยเปื่อยไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆร่มรื่นกัน นี่ก็คืออยู่ในใจกลางเมืองนะคะ ทุกคน อยู่ในใจกลางเมือง มันสิเป็นอารมณ์สวนสาธารณะนะทุกคน สวนสาธารณะเนาะ แล้วก็เวลามีงอกมีงานหรือว่ามีเบียร์เฟสอิหยังนี่เพิ่นก็สิมา จัดอยู่แถวนี้ค่ะทุกคน สมัยก่อนที่บ่มีโรคระบาดเนาะ บ่มีโรคระบาดเพิ่นก็จัดกัน ซุปีค่ะทุกคนจัดกันซุปี แต่ว่าพอโรคระบาดมาเพิ่น ก็เซาจัดจั่งซี้เนาะ แม่ตู้ก็เลยมาย่างเล่นระเหยลอยชายไป ต้องระวังขี้นกพร้อม <laughs> ระวังขี้นกเพราะว่า กามันหลายได้ยินเสียงฮ้องกากากบ่เสียงกา นะคะ แม่ตู้ว่ามันร่มรื่นดีแม่ตู้ก็เลย <laughs> มาย่างเล่น กาเธอก็อยู่เทิงต้นไม้พู้นล่ะทุกคน <laughs> ต้องระวังเธอขี้ลงพื้นเนี่ยขาวอากลากเลยค่ะทุกคน เนาะ ว่ารู้สึกว่าเพิ่นสิสงวนนะคะ ทุกคนเป็นกาเป็นนกอิหยังนี่เพิ่นสิสงวนนะในเมืองน่ะเพิ่นสิบ่ฆ่ามันนะ ถึงมันจะขี้ก็เพิ่นก็บ่ฆ่ามันเนาะเพิ่นว่า อารมณ์ประมาณว่ารักษาระบบนิเวศไว้ซั้นดอกหวา รักษาระบบนิเวศไว้ให้ มันสิได้อันสมดุลกันเนาะธรรมชาติก็สิได้สมดุลกันจั่งซี้นะ แม่ตู้ก็ <laughs> เมาแตกของเราไปเด้อทุกคนเอ้ย ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ จอดถิ้มไว้โลด จั่งมาคุยตอนหลังก็ได้จ้ะทุกคนผู้ใดมาบ่ทันหรือว่านั่น จอดถิ้มไว้โลดค่ะทุกคนบ่ยากแม่ตู้นี่ตามสบาย ลงคลิปหน่อยแหน่จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้พออันคันอาการดีขึ้นจักหน่อยแม่ตู้ก็สิได้ลงหลายกว่านี้อยู่ดอก ย่างเล่นย่างหัวไป เอาอากาศ ต่างว่าออกกำลังพร้อมนะเบิ่งน้องนก เบิ่งน้องนกไปเรื่อยเปื่อยของเรา สิไปหาเห็ดกะ คือสิบ่ทันเห็ดออกดอกหม้องแม่ตู้จ้ะ แต่ว่าอันผักเสี้ยนก็พอได้กินนำหมู่อยู่ กินและละรอบหนึ่งสอง ก็เซาหาแล้ว เหงา ผักเสี้ยนก็แซ่บเนาะทุกคนเนาะคันเอามานั่นมันก็ส้มอ้อยห้วยล่ะ นี่ น้องนกกำลังย่างต่อยหย้อยต่อยหย้อยอยู่เนี่ย เบิ่งบรรยากาศร่มรื่น อยู่ใกล้สถานีรถบัสพร้อม เพราะว่าแม่ตู้มาหาหมออยู่ใกล้สถานีรถบัสอะนะก็เลยเอาน้องแดงจอดไว้พุ่น ส่วนแม่ตู้เราก็เลยมา เป็นอีสมเลาะแหน่จักหน่อย ฟังเสียงนกเสียงกาของเราเรื่อยเปื่อย เวลาเมื่อยๆเนาะทุกคนเวลาเมื่อยๆหรือว่าเราเพลียอิหยังเนี่ยถ้าเราได้สูดอากาศสดชื่นหรือว่านั่งอยู่ใต้ร่มไม้หมายถึงในเวลายามมื้อเว็นนะคะทุกคนแม่ตู้ก็รู้สึกว่ามันสดชื่นเนาะเพราะว่ายามมื้อเว็นเนี่ย เพิ่นสิมีออกซิเจนเนาะอันต้นไม้นะจำได้ว่าครูเพิ่นบอกแต่ยามมื้อคืนนี่ก็เพิ่นว่าต้นไม้มันสิคายสารอิหยัง คาร์บอนมอนอกไซด์หรืออะไรสักอย่าง เว้าถูกบ่น้อจำถูกบ่น้อเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นคาร์บอนไดออกไซด์ <laughs> เห็นบ่ <laughs> ผู้เฒ่าคงแก่เรียน <laughs> ป.6 แอดแลด <laughs> ยามมื้อคืนต้นไม้เพิ่นสิคายอัน ก๊าซอันคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพิ่นว่าก็บ่สมควร มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นว่าคันมาอยากสดชื่นก็มายามมื้อเว็นจั่งซี้นะ เบิ่งต้นไม้ใหญ่ๆมันละร่มรื่นนี่นานี่นาเดี๋ยวแม่ตู้ถ่ายขึ้นเทิงๆให้เบิ่ง ต้นไม้ใหญ่ๆเบิ่งแล้วอยู่ใต้ร่มมันแล้วมันสดชื่นน่ะทุกคน สดชื่นดีขนาดเลย คันบ่ได้มาหาหมอหรือว่าเข้าไปร้านแม่ตู้ก็สิ ว่าสิเข้าป่าเข้าดง จักสิไปไส อยู่แต่บ้านรอนั่นก็ขี้คร้านเบื่อ ก็เลยเข้ามาในเมืองค่ะทุกคน หม้องนี้เป็นโบสถ์ในเมืองจ้ะทุกคน ถือว่าเป็น center เลยนะคะทุกคน ถือว่าเป็น center แต่หม้องทางหน้าแม่ตู้นี่เพิ่นกั้นไว้เพิ่นสิเฮ็ดอันใดของเพิ่นดอก ก่อสร้างอิหยังดอก แม่ตู้ก็ผ่านเข้าบ่ได้เพิ่นมีทางให้ผ่านเข้าอยู่แต่แม่ตู้บ่ไปดอกถ่ายหม้องนี้ก็เห็นเนาะทุกคนเนาะ โบสถ์สวยๆจ้ะ ตรงเห็นสีเหลืองๆนั่นก็คืออันเป็นของเล่นเด็กน้อยนะคะ ซุมพ่อซุมแม่เพิ่นก็สิพาเด็กน้อยมาปีนป่ายเนาะเหลืองๆตรงพู้นน่ะ ได้เข้ามาเอาอากาศบริสุทธิ์แล้วก็เด็กน้อยเพิ่นก็สิได้ผ่อนคลายของเพิ่นเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนสวนเสเฮฮาเนาะตามประสาเด็กน้อยเพิ่น ก็เป็นความน่ารักของเด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนของเพิ่นไป ได้สุขภาพจิตดีได้ออกกำลังพร้อมจั่งซี้นะ เนี่ย แม่ตู้โม้หลายแล้วทุกคน ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเที่ยวหม้องใหม่ดอกจ้า สวัสดีจ้า ต้นไม้ใหญ่ๆในเมืองจ้ะทุกคน แม่ตู้ว่ามันร่มรื่นดี ย่างเล่นย่างหัว เบิ่งธรรมชาติ อันใดสิสดชื่น <laughs> เพื่อสุขภาพตาของ มาเด้อ รับอากาศสดชื่น เบิ่งน้องนกน้องกา <laughs> ผู้เฒ่าออกกำลัง ผู้หนุ่มก็ออกกำลังได้เด้อทุกคน ออกกำลังกายนี่เฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นเด้ ถ้าร่างกายสดชื่นร่างกายแข็งแรง อันใดก็ดีเนาะทุกคนเนาะ ถ้าร่างกายแข็งแรงอะนะ นี่คือดอกไม้จ้ะทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นเอิ้นว่าดอกอิหยังนะคะ แต่แม่ตู้ว่ามันสวยดีมันเป็นพุ่ม ห้อยระย้าลงมากลิ่นก็หอมนำค่ะทุกคนกลิ่นหอมมากๆเลย มันมีสีขาวนะคะ มีสีขาวแล้วก็ พู้นน่ะห้อยเป็นระย้าน่ะทุกคน โอ๊ยแม่ตู้คืออยากได้ไปปลูกแท้เหอ ห้อยเป็นระย้าเลยค่ะทุกคน เนี่ย จากนี้ลงมาเบิ่งดู มีน้องผึ้งมีน้องผึ้งนี่น้องผึ้ง <laughs> น้องผึ้งน้องผึ้ง น้องผึ้งมหาเกสร มีสีม่วงนำจ้ะทุกคนมีสีม่วงนำอะนี่ สีม่วงนี่สีม่วงเห็นบ่สวยๆเลย แต่ว่าสีขาวหลายกว่า แต่แม่ตู้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าต้นดอกอันใดดอกแต่ว่ามันสวยดีแหม ธรรมชาติสวยงามมากเลยนี่จ้ะทุกคน <laughs> แม่ตู้อยากเอาหน้าบานๆลงมาใส่ดอกไม้นำเบิ่งดูแม่ตู้ว่ามันสวยดีค่ะ เบิ่งแล้วมันก็สดชื่นเนาะทุกคนเนาะ แดดเปรี้ยงเลย นี่ก็คือสนามบาสนะคะทุกคน สนามบาส ตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่เนาะเด็กน้อยสิมาเล่นก็ ยากอยู่ดอก <laughs> ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิลงน้ำเนาะตอนนี้ลงน้ำเพราะว่าแดดมันเปรี้ยงแล้วนะ ย่างเล่นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แดดร่มลมตก อากาศดีดี โดนๆสิได้พ้ออากาศแบบนี้จักเทื่อ <laughs> ฟังแม่ตู้จ่มไปพร้อมเด้อค่ะทุกคนเด้ออย่าฟ้าวเบื่อเลาเถาะ คันผู้ใดเบื่อก็เปิดถิ้มไว้โลดแล้วไปเฮ็ดแนวใหม่กลับมาก็จั่งมาคุยก็ได้ แม่ตู้บ่ว่าดอก ตามสบาย <sighs> เย็นร่มรื่น ย่างขึ้นมอต้องไปช้าๆเด้อแม่ตู้หอบ ค่อยๆไปเอา ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งค่ะล่ะ เดี๋ยวจั่งสิกลับไปกินบักโม่อยู่บ้าน บ่ค่อยเห็นคนปานใดเด้อค่ะทุกคน น้อยอะ ย่างไปเรื่อยเนาะเฮา น้ำพุ อันนี้เอิ้นน้ำพุเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้ามีน้ำ ขึ้นมาแบบนี้แล้วแม่ตู้รู้สึกว่ามันก็จะช่วยให้เรื่อง ความร้อนเนี่ยลดความร้อนลงไปนะคะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำพุปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ <laughs> นี่อยู่ทางหลังเรสซิเดนต์นะคะทุกคน อยู่ในเมือง พู้นโบสถ์งามๆ คนเริ่มมาแล้ว แม่ตู้ก็สิเริ่มกลับ ว่าสิเข้าไปร้านอีกบ่ไปแล้ว Hi Hi Good you have my video. <laughs> Super super go on go on. <laughs>